เจ็ด ข้อห้ามเลี่ยงให้ไกลเมื่อวางแผนชำระหนี้ การมีเงินใช้จ่ายตามความต้องการ เป็นเรื่องที่มีความสุขแต่การใช้จ่ายเกินตัว จนเกิดเป็นภาระหนี้นั้นตามมาแต่ความทุกข์และความเครียดในการหาเงินมาคืน การปลดหนี้ก็เปรียบเสมือนกับการปลดภาระที่สร้างการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้กับชีวิต แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ดูเหมือนว่าจะหลุดพ้นจากวงจรหนี้ไปแล้ว ก็ยังกลับมาใหม่ด้วยพฤติกรรมการใช้จ่าย และนิสัยการใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อ ดังนั้นเพื่อให้การวางแผนการชำระหนี้เป็นไปตามเป้าหมาย มาสำรวจนิสัยต้องห้ามที่คุณต้องหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุดเมื่อวางแผนชำระหนี้ หนึ่ง จ่ายหนี้แต่ไม่เปลี่ยนนิสัยการใช้เงิน ถ้าคุณบอกว่าคุณชำระหนี้ตรงเวลาไม่เคยผิดนัดชำระหนี้นั้น ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณจ่ายหนี้แต่ยังคงเอาเงินมาหมุนวนไปแบบนี้คงไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะสุดท้ายถ้าเรายังจ่ายหนี้แต่ยังใช้จ่ายเงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา โอกาสที่หนี้จะลดลงแทบจะเป็นไปได้ยาก หากอยากจะปลดหนี้โดยเร็วต้องมีวินัยในการใช้เงินอย่างรัดกุม ตัวอย่างเช่น จากที่ชอบกินข้าวนอกบ้านก็ซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารกินเองที่บ้านแทนเป็นต้น สอง หนี้ยังไม่หมดแต่ยังรูดบัตรเครดิตใช้จ่ายตลอด การปลดหนี้ก็เหมือนกับการเล่นเกมจิตวิทยากับตัวเอง หากเราใจไม่แข็งพอก็อาจโบกธงขาวยอมแพ้ และท้ายที่สุดก็ติดกับดักหนี้จนไม่สามารถหาทางออกได้ ดังนั้นการหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้คือกับดักหนี้บัตรเครดิตให้หมด และไม่ก่อหนี้ใหม่ระหว่างที่กำลังจะชำระหนี้คืน สาม จ่ายหนี้พร้อมกันในครั้งเดียว หากมีหนี้มากกว่าหนึ่งบัญชีในแต่ละเดือนต้องจ่ายหนี้พร้อมกันทีละมากๆ ซึ่งบางคนก็เลือกที่จะจ่ายอีกที่และกู้ใหม่มาเพื่อโปะอีกที่ หมุนเงินวนไปอย่างนี้จนยอดหนี้ไม่ได้ลดลง นี่คือสิ่งที่ควรที่จะหลีกเลี่ยง และเริ่มต้นจากการจ่ายขั้นต่ำของแต่ละที่ และให้ทยอยโปะหนี้ก้อนเล็กที่สุดก่อนนั้น ค่อยทบไปเรื่อยๆ สี่ จ่ายหนี้หมดแต่ไม่ปิดบัญชีหนี้ อีกปัญหาคือหลายคนจ่ายหนี้จนครบหมดแล้ว เคลียร์ยอดหนี้เป็นศูนย์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปิดบัญชีหนี้ นั่นก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะก่อหนี้ จะติดกับดักหนี้ได้อีกครั้งเช่นกัน ดังนั้นเมื่อวางแผนการชำระหนี้หมดแล้ว ควรรีบปิดบัญชีหนี้โดยทันที ห้า จ่ายหนี้หมดแต่ไม่เก็บออมเงิน หนี้ก็ต้องจ่ายเงินก็ต้องเก็บออม บางทีอาจมีในกรณีที่ว่าเคลียร์หนี้หมด แล้วแต่ยังคงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่เก็บออมเงินอยู่ หรือบางคนก็เอาเงินไปจ่ายหนี้ และไม่แบ่งสัดส่วนมาออมเงิน พอถึงเหตุการณ์ที่ต้องใช้เงินฉุกเฉิน เราก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่ดี เพราะเราไม่มีเงินเก็บ หากเรายังไม่อุดรอยรั่วตรงนี้ การเคลียร์หนี้ของเราก็ไม่ไปถึงเป้าหมายสักที หก ไม่จัดลำดับความสำคัญของหนี้ บางคนพอเห็นว่ามีภาระหนี้เยอะก็เริ่มจับต้นชนปลายไม่ถูก ไม่รู้ว่าหนี้ก้อนไหนที่ต้องจัดการก่อน ซึ่งหากต้องการปิดช่องโหว่ทางการเงินของตัวเองให้หมด ต้องจดรายการหนี้สินที่มีเพื่อเรียงลำดับและวางแผนการชำระหนี้ได้อย่างเหมาะสมกับรายรับที่มี และจะได้รู้ว่าเราต้องหารายได้เพิ่มเติมเพื่อมาจ่ายหนี้ด้วยหรือไม่ เจ็ด ไม่ตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตัวเอง บางคนอาจมีการจ่ายหนี้ล่าช้า หรือไม่ได้ชำระหนี้เป็นไปตามกำหนดและมองว่าคงไม่ส่งผลต่อบัตรเครดิตทางการเงิน จึงไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลเครดิตของตัวเอง เพราะการตรวจเครดิตบัตรบูโรจะช่วยให้เรารู้สถานะทางการเงินได้ ว่าการเงินตอนนี้ของเราเป็นอย่างไร มีการค้างชำระหนี้หรือไม่ เพื่อที่จะได้มาวางแผนจัดการหนี้ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การรัดเข็มขัดหรือควบคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบอาจดูเครียดไม่สนุกแต่การลดทอนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินที่ไม่ดีก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้สถานะการเงินของเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้โดยเร็วที่สุด